ดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ จะพามากิน
กินปู
ปูม้า นึ่งปูม้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด มาค่ะ
โอ้
ลองน้ำจิ้มก่อนนะ พวก
<laughs>
แม่นหยังของเพิ่น
อร่อย
อืม อืม หวานหวาน ปูร้านเจ๊เล็กหมึกสดนะคะ ได้มาจากตลาดนัดดงบัง นี่ <laughs> นึ่งโดนหลาย
ว้าเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อืม
อร่อยสุดๆ
อร่อยหวาน กินกับแรดิช
และดิส
อืม
มีแตงกวา ก็ผัก
ผักกาดตด
ผักกระตด
ผักกาดตด
และดิสตัวใหญ่ๆเลย
ผักกาดน้อยหรือว่าผัก ผักกาดหิน เอิ้นบ่คือกันเนาะ บางหม้อง อืม น้อยข้าง แซ่บหลาย แตงกวา อืม แซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บมาก อืม หวาน
เนื้อเน้นๆเลย
เนื้อเน้น แน่นๆ หวานหวาน น้ำจิ้มก็แซ่บมากเลย
ฮ่า น่ากินจังเลย
น่ากินไหมคะทุกคน มาค่ะ แซ่บๆ อืม อยากเข้ากล้องอะนะ กรอบกรอบ จืดจืด คล้ายๆหัวไชเท้านี่ อืม
จานกรอบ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 
กรอบ
<laughs> จิ้มกับอันนี้
กรอบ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 
อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อ ย
อืม
เนื้อมาอีกแล้ว
แซ่บ แซ่บๆค่ะ บ๊ายบาย ปูสดมาก อร่อย เนื้อหวาน
บายบาย